นามธนัน อรัญญา ดูช่างน่า นิยม ดูน่า รัก น่าชม ดูน่าสม น่าสู่ อันดอกไม้ ตามบ้านเขา ใส่สารเคมี แต่พี่มีดอก ออกสี มาจากคนมีความรู้ แต่เธอเป็นดอกไม้งาม
จะชมเรามากเกินไปแล้วสอนสิงห์
ที่เกิด จากธรรมชาติ เหมือน เป็นดอกไม้ ประหลาด ที่ สะอาด งามรู้ พี่อยากได้ดอกไม้ป่า เอาไว้ บูชา ชาชู
เสียง ของผู้ สั่งไว้ ยังจำได้ ทุกคำอรัญญา ยังจบ ยังจำ ทุกทุกถ้อยคำของปู่ อรัญญาจะรักใคร เธอบอกให้ใจเย็นๆชื่อ สุภสิทธิ์ถ้าเห็น คนนั้นแหละเป็น เนื้อคู่ ท่านบอกว่าชื่อสอนสิง เป็นคู่จริงคงไม่ใช่ จะรับได้ แค่ดูใจ ฉันยังไม่ให้ ร่วมอยู่ ถ้าสุภสิทธิ์ ยังไม่เจอ จะรับเธอ ไว้ดู
เมื่อสักครู่นี้นะอรัญญาบอกกับเราสอนสิงห์ว่าอรัญญามีเนื้อคู่แล้วใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วพ่อปู่สิงห์พรานที่ได้บอกเอาไว้ เนื้อคู่ของอรัญญาคือราชโอรสสุภสิทธิ์จ้ะ
อรัญญา เราสารภาพตามตรงเลยนะ เจอหน้าอรัญญาครั้งแรกแล้วสอนสิงห์ก็รู้สึกถูกชะตา หลงรักอรัญญาแล้วล่ะ แต่คงต้องทำใจแล้ว ถ้าอรัญญาบอกกับเรามาขนาดนี้ว่ามีเนื้อคู่และเนื้อคู่ของอรัญญาชื่อว่าสุภสิทธิ์ คนที่ชื่อว่าสุภสิทธิ์นี่ก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลเลยนะเป็นพี่ชายของเราสอนสิงห์
พี่ชาย
ใช่จ้ะ
ทำไมมันชื่อบังเอิญถึงขนาดนี้ ถ้าเป็นความจริงสอนสิงห์ก็คงจะพาอรัญญาไปพบองค์สุภสิทธิ์ได้ใช่ไหมจ๊ะ
อืม จริงๆนะพาไปได้นะเรื่องแค่นี้เองแต่ว่าเราสอนสิงห์น่ะขอ สัญญาจากอรัญญาสักหนึ่งข้อได้ไหมจ๊ะ
สัญญาอะไรล่ะจ๊ะ
ถ้าหากว่าเราพาอรัญญาไปเข้าเฝ้าเสด็จพี่สุภสิทธิ์และถ้าเกิดว่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์เขาไม่รับรักอรัญญาเนี่ย อรัญญาก็ต้องมา แต่งงานกับเราใช่หรือเปล่า
โธ่ สอนสิงห์เอาเป็นว่าถ้าองค์สุภสิทธิ์เขาไม่ยอมรับรักอรัญญาคนนี้อรัญญาจะรับสอนสิงห์ไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะจ๊ะ
พูดจริงนะอรัญญา
จ้ะสอนสิงห์
สัญญาแล้วนะ
สัญญาจ้ะ
<laughs> ไปเลยจ้ะถ้างั้นรีบไปเลยเพราะว่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์
นำทางไปเลยนะ